สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ Google Chrome ของเราไวขึ้นนะครับ สาม วิธีนะครับที่จะทำให้ Google Chrome ของเราไวขึ้น ปัจจุบันนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการลงตัว Google Chrome ไปแล้ว แล้วใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะ สาม เดือน ห้า เดือน หรือปีหนึ่งแล้วไม่เคยทำการ รีเซ็ตหรือทำ อะไรบางอย่างที่ผมจะทำการสอนนะครับ มันจะทำให้ Google Chrome นั้นมันหน่วงหน่วงนะครับสำหรับตัว Windows สิบ หรือหรือว่า Windows Windows ตัว Windows สิบเอ็ด เองก็ตามนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ Google Chrome ไวขึ้นโดยที่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องทำการลบและติดตั้งใหม่ของตัว Google Chrome ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการ เปิดนะครับ Google Chrome ขึ้นมาวิธีแรกนะครับที่ผมจะสอนก็คือ เปิด Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งสักครู่ โอเค เปิดหน้าต่าง Google Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นไปที่เมนู นะครับตัว More to แล้วก็กดที่เป็น Extension เมื่อกด Extension เรียบร้อย มันจะเข้าสู่ในหน้าจอของตัว ตัวนี้ครับ คือสำหรับตัว Google Chrome นะครับ ตัว Extension ก็เพื่อนๆก็ ทำการนะครับปิดนะครับระบบนะครับปิดตัว extension ที่เพื่อนๆทำการใช้อ่าที่ที่เพื่อนๆไม่ทำการใช้นะครับอาทิเช่นตัว Adobe นะครับก็ทำการปิดตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็ตัวไหนไม่ใช้ก็ปิด แล้วก็ตัวที่ extension ตัวแปลกๆ เพื่อนๆก็ทำการกดลบด้วยก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการนะครับอาทิเช่นนะครับ กดตัวสไลด์นะครับ ก็กด remove มันก็จะเป็นการ remove ตัว extension ออกไป แนะนำว่าให้ทำการเปิดเฉพาะ extension ที่เพื่อนๆต้องการใช้ ตัวไหนไม่ใช้ก็ทำการปิดไปนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับขั้นตอนที่สองครับวิธีที่สองนะครับก็ นะครับเรามาดูกันก็กดไปที่ more ที่เมนู Custom Bar เหมือนกัน จากนั้นไปที่ More to แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Clear Browsing Data นะครับ กดไปที่ Clear Browsing Data แล้วมันจะมีนะครับ ตัว Clear Browsing Data มันจะขึ้นมาให้เพื่อนๆทำการเลือก Advanced แล้วก็กดเลือก All Time นะครับ ตรงนี้ ให้เลือก All Time จากนั้นให้ทำการเลือกทั้งหมดเลย ยกเว้น Password ก็ได้นะครับ ตัวนี้ติ๊กออก ก็เลือกทั้งหมดเลย มันจะเป็นการลบพวก browsing history download history cookie ต่างๆ ลบทุกอย่างเลยนะครับ แต่ตรง password and other sign in data ไม่ต้องทำการ ไม่ต้องทำการติ๊กก็ได้ จากนั้นก็กด clear data ก็เรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับ ต่อมาอีกวิธีหนึ่งก็อยู่ในหน้านี้เลย จากนั้นกด reset นะครับ กด reset เองนะครับ ในส่วน reset มันจะมีเมนูด้านบนก็คือ restore setting to original default ก็เลือกไปหนึ่งที จากนั้นก็กด reset setting นะครับ ในส่วนนี้ก็เรียบร้อย ก็เป็น สาม ขั้นตอนนะครับสำหรับวิธีการทำให้ Google Chrome นั้นไวขึ้นสำหรับหลังจากที่ทำขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย เพื่อนๆ ก็อาจจะทำการ restart คอมพิวเตอร์ทีหนึ่ง จากนั้นก็มาทำการเปิดใช้ตัว Google Chrome ได้ตามปกตินะครับสำหรับในตัว Windows ของเพื่อนๆเองนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการสำหรับวิธีการปรับปรับแต่งนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งเป็นการปรับให้ตัว Google Chrome ได้ไวขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆทำการใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ